มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเปิดเจออะไรนะคะอ่ะ ใครที่คิดว่าเป็นพลังงานของตัวเองอยู่ฟังนะคะ แต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ส่วนใครที่เจอกันแล้วยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเป็นค่าครูให้มีด้วยนะคะ มาดูกันว่าเราจะเปิดเจออะไรกันบ้างนะคะไพ่3ใบนี้นะคะ อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณโอ้หยิบมาก็2ใบเลยนะคะเอามาดูกันนะคะ นี่คือพลังงานรวมนะคะ นี่คือพลังงานที่ดีนะคะ ถ้าดีรับไปถ้าไม่ดีปล่อยผ่านนะคะ ว้าว หลังจากนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้ไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ครูบาอาจารย์นะเป็นไพ่ของพลังงานนะคะของ ไพ่ฤาษีขึ้นมานะคะไพ่ครูบาอาจารย์ขึ้นมานะหลังจากนี้นะคะ ชีวิตคุณจะได้รับความเมตตาความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ครูบาอาจารย์ใครขอพรอะไรไว้ คุณมีโอกาสสำเร็จนะคะ ช่วงนี้นะคะปฏิบัติบูชานะคะ โดยการ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ หรือใครที่สามารถปฏิบัติธรรมได้ก็ทำนะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่สามารถที่จะ ทำบุญได้เยอะมากๆ หรืออนุโมทนาบุญกับคนที่ร่วมบุญในช่วงนี้ที่ทำบุญในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าหลังจากนี้ชีวิตคุณนะคะ จะมีแสงสว่างเห็นไหมคะนะคะ นี่จะมีทางออกจะมีคนมานำทางให้คุณนะคะ มาช่วยเหลือไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรนะคะ มันจะสามารถผ่านไปได้นะ โอ้โหมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆค่ะ โอ้โหนี่ นะคะเราเจอไพ่ใบใหญ่ทั้งนั้นเลยอะให้ดูทั้ง3ใบนะคะ คือไพ่พลังงานไพ่ใหญ่นะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์ขึ้นมา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือใบที่2นะคะThe Star ไพ่ของความหวังกำลังใจนะคะไพ่ของความสำเร็จนะคะไพ่ของการลงมือทำนะคะได้สิ่งที่ทำนะไพ่ใบนี้นะถ้าเปรียบเทียบกับคนที่กำลังทำงานในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ งานอะไรที่เอาหน้าเอาตาออกคุณจะได้รับความ ได้รับการยอมรับนะคะเป็นไพ่ดวงดาวค่ะเป็นไพ่ของการ มีชื่อเสียงนะคะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานไพ่ของความหวังและกำลังใจนะคะไพ่ได้รับความช่วยเหลือนะไพ่ใบนี้ก็ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกันนะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทพเทวดาและไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่สังฆราชานะคะขึ้นมาเหมือนกันไพ่พระขึ้นมาไพ่พระไพ่ครูบาอาจารย์ สามใบนี้เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะคะหลังจากนี้คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะมันปฏิบัติบูชานะคะนั่งสมาธิสวดมนต์ทำบุญทำทานนะคะทานศีลสมาธิปัญญาจะช่วยให้คุณนะคะไปเจอแสงสว่างในชีวิตนะคะไม่ว่าทำอะไรก็มีหนทางนะคะมีทางออกมีคนนำทางให้มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะมีคนให้ได้รับความช่วยเหลือจาก คู่คนรอบข้างคนในครอบครัวเพื่อนแฟนหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆเป็นไพ่พลังงานใหญ่ทั้ง3ใบเลยใครที่มาเจอคลิปนี้มีเชื่อว่านี่คือบุญสัมพันธ์นี้คือพลังงานของคุณหลังจากนี้นะคะถ้ามีโอกาสทำบุญทำทานนะคะทำเยอะๆหน่อยนะคะช่วงนี้เพื่อที่จะหนุนนำนะคะใกล้กับปีใหม่แล้วเนาะอันนี้ปลายปีนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ เร่งปฏิบัตินะคะ เร่งทำบุญ หลังจากนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ และสิ่งที่คุณกำลังรออยู่นะคะ ความหวังหรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังลงมือทำหรือความตั้งใจของคุณนะคะ มันจะส่งผลหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในหน้าที่การงาน การเงินนะคะ แม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์นะ เป็นที่รักของคนที่พบเห็น เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา คนที่มาเจอคลิปนี้มีแต่ความโชคดีแชร์ออกไปนี่คือพลังงานของคุณค่ะ